ไปปอบมันหน่อยปะ สงสารมันวะ
ก็สงสารลำพึงน้องอยู่เหมือนกัน
ไปปอบมันหน่อยปะ
ตั้งแต่เพชรน้อยจากไปดูที่เนี่ยมีแต่โศกเศร้า
มัน สุดจะกลั้น ฝัน ต้องสลาย
สงสารน้องมัน
กินแล้วก็ปวดหัว
แม่ต้อง
พลึง
อับอาย
เกรงใจกูมั่ง
เขาอ่าน น้ำตาต้องร่วง ห่วงความฝัน ต้องขาด สะบัน แม่สาว ความรัก แค่นี้หรือพี่น้องเขามา ทดลองให้รู้ หัวใจ แม่เต้นยังเห็นกันอยู่ น้ำตาร่วงโพลงแม่สาว วอนระนาดเอก ทำเพลงอด กำลัง รับบท มีเบา
ข้าวปลาไม่ได้กินเลยอะ
เอาแต่ร้องห่มร้องไห้
สงสารมันน่ะ ปอบมันหน่อยเถอะวะ
นั่งก่อนนะ
ลำพึง
ดีๆ นี่ ลำเพย
พี่ก็พลอยเศร้ากับเองไปด้วย
แกหาวิธีสิแกไม่สงสารน้องบ้างเหรอ
กูก็สงสารอยู่เนี่ย
จะทำยังไงแล้วเนี่ย
นี่เพชรน้อยก็ไปนานแล้วนะ
พี่ลำเพย ทีแรก ฉันคิดว่าสิ่งที่ทำไป มันเป็นเรื่องหลอกๆแต่ฉันไม่รู้ ว่าสีห้องหัวใจของฉัน มันแอบไปรักเขาตั้งแต่เมื่อไหร่
พี่สังเกตดูพี่ก็รู้ น้องของพี่เขาเริ่มมีความรัก เขาเริ่มจะมีความรักปุ๊บมีอุปสรรคปั๊บเลย
ใช่
เอาอย่างนี้สิลำพึงเองจะมามัวโศกเศร้าเสียใจทำไม ถ้าเกิดว่ารักเพชรน้อยจริงตามเข้าไปในเมืองดีไหมน้อง
เออใช่มึงคิดดีนี่
พี่ลำเพย
ดีไหม
แล้วพี่ไม่เห็นเหรอ อะไรก็ไม่รู้อะ
โสรณีเหรอ
เฮ้ย
บังคับขู่เข็ญขนาดนั้นฉันว่านะ
เอาไงเนาะ
ฉันเข้าไปฉันต้องตายแน่ๆ
นี่
เรามา
เราไปเข้า
ช่วยกันคิดดีกว่าหาหนทางเข้า
ช่วยกันคิดดีกว่า
นี่
เมือง
ตั้งแต่ดูลักษณะองค์เพชรน้อยแล้วนะเหมือนไม่เต็มใจเลย เราเข้าไปช่วยดีกว่านะ
เฮ้ยเข้าไปอย่างนี้เข้าไปไม่ได้นะ
แล้วเราจะทำยังไงแล้วเนี่ยในเมื่อเขาจำหน้าเราได้เนี่ย
ต้องปลอมตัวไป
ต้องปลอมตัวไปไอ้อย่างเราเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่เขาคุ้นหน้ากันอยู่
ใช่เราไปอย่างนี้ไม่ได้แน่ ลำพึงอะสิ
เอาอย่างนั้นก็แล้วกันลำพัดกับลำพึงเดี๋ยวเองปลอมตัวเข้าไปในเมืองอย่าให้เขาจับได้ก็แล้วกัน เดี๋ยวพี่จะล่วงหน้าไปดูก่อน
ใช่
เอางั้นเหรอ
อย่าเสียใจน้องเดี๋ยวได้เจอแน่เพชรน้อย
แน่ใจนะพี่ว่า
แน่ใจ
ฉันจะได้เจอผัวของฉันนะ
ได้เจอแน่นอน
ไป รีบแต่งเนื้อแต่งตัวปลอมตัวไปเข้าไปในเมืองยังไงยังไงก็ต้องได้เจอเด็ดขาด
เดี๋ยว
ไปมึงก็กูไปก่อนล่วงหน้าไปก่อน
ไป ล่วงหน้าไปก่อน
จ้ะ
อย่าลืมนะงั้นพี่ไปก่อนนะน้อง
จ้ะ
รีบตามไปก็แล้วกัน
ดีนะพี่เรารีบตามไป
ดีเหมือนกันเพิ่งรู้ว่ามันมีความคิดดีๆเขาเหมือนกัน
ถึงแม้ต้องตาย ตื่นตัน
ยังไงก็ต้องได้เจอเชื่อพี่เถอะ
จะขอ ยืนยันสัญญา ไปตามหาผัว ไม่มัวชักช้า เรารีบพัง ร้อนเผา อีเรื่องความทุกข์ หากไม่แท้ทาย มันคง ไม่หาย บรรเทา
รีบไปเถอะเดี๋ยวไม่ทัน
ทำได้มัน happy หน่อยสิ ยิ้ม
ยิ้มได้แค่นี้แหละ
ยิ้ม บอกว่าให้ยิ้มไง
ก็ยิ้มอยู่นี่ไง
ยิ้ม ยิ้มเหมือนหวานน่ะ เอ้ยน่ารักอ่ะ
คงจะไม่มีใครมาแล้วลางานแต่งงานเนี่ย
ก็เราสองคนนี่แหละ
มีสองคนเรา องค์จอมกษัตริย์เพชรราชก็ทรงประชวรซะแล้วใจคอไม่ค่อยดีถ้าอย่างนั้น มึงลดน้ำสังก่อนเลยเพื่อน
ให้กูก่อนเลยใช่ไหม
กูคิดถึงแต่น้องกูลำพึง
กูก็ลดไม่ค่อยเป็นด้วยไม่เคยลดเคยลดให้แต่แม่กู
เอา
แม่กูเป็นมะเร็ง
โห อันนั้นมันแบมือข้างเดียวแล้ว
เร็วๆ อยากเข้าหอแล้ว
ขอให้พระองค์มีความสุขพระเจ้าค่ะ องค์หญิงโสรณีด้วยนะพระเจ้าค่ะไม่น่าอายุสั้นเลย
เอ้ย ฉันยังไม่ตายเลย นี่คนนี้นี่
ถึงคิ้ว
มึงแล้วแหละ
หัวเราะมาแล้ว
ทำใจดีๆเพื่อน
สงสัยจะยินดีด้วย มีบรรเลงมีมโหรีบรรเลงด้วยชอบ
เฮ้อ
ทำใจดีๆเพื่อน
เสียงอะไรอ่ะ
ทำใจดีๆไว้
เฮ้อเออเฮ้อเอย
เสียงดี เพราะมากอะ
ตุ้ม
อลังการเลิศมากเลยโพสีด้วยเห็นป้าน่ะ เลิศอ่ะ
ฟึด
ก่อนเคยเห็น
ตุ้ม
โอ้โห สวยอะดอกนี้สวยมากเลยอะ
สวยจริงๆเลย
งานใหญ่เนาะ
ดอกสุดท้ายแล้ว
อยู่
ฟึด
ลาดลาดเยอะ
ตุ้ม หมดแล้ว
สะบาดก็เฮือใคร
นี่ ตั้งแต่ร้องมาจุดพลุแล้วนะ
อ้าว
นี่งานแต่งไม่ใช่งานศพ
ก็มาเถียงข้ามันฉันก่อนบ้านข้ามันฉันอยู่ข้างวัด
ทำไมพระเจ้าค่ะ
ทำไม
บ้านนี้เขาแต่งงานข้างวัดเขาร้องเพลงนี้ให้ ตอนฉันได้จำมาพะยะค่ะ
งานแต่งแม่แกสิ
นั่นแน่โอ้ไม่เกี่ยวกันแม่ไม่ได้แต่งแม่พาหนี
นี่เรื่อง
ขอให้พระองค์ท่าน
กูสาผุมา
เฮ็ดกันไปซอยกันไปขยันเฮ็ดขยันซอยเด้
ฟังไว้ฟังไว้
อ สุขภาพแข็งแรงเด้อ
ขยันเฮ็ดขยันซอยฟังไว้
มึงเข้าใจไหมเนี่ย
คืออะไรวะ
ภาษาอีสานไง
มึงเป็นคนอีสานด้วยเหรอเนี่ย
กูจำได้ เพื่อนกูมี
อะไร อะไรของมึงเนี่ย
เฮ็ดก็แปลว่าทำกันไป
แล้วซอยล่ะ
เอาก็ช่วยกันไปสิ
โอ้โห
ช่วยกันทำช่วยกันเนี่ย
กูก็
ฟังไว้
เดี๋ยว
นึกว่าไอ้นั่น
นี่มีแขกแค่นี้เหรอ
ให้มีความสุขอ่ะ สงสัยจะหมดแล้วไม่มีใครแล้วล่ะ
ไปดูเลยไปต้อนรับเราชาวต่างชาติมาเยอะ
ไปแล้วค่ะ
มีไงเนี่ย
สงสัยจะหมดแล้วแขก
ถึงแล้วใช่ไหมเนี่ยตำหนักที่เขาแต่งงานองค์โสรานีอ่ะ อุ้ย มึงจะจำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ ขอโทษนะคะ
อุ้ย
ตกใจอะไรกันนักหนา
นี่ตัวอะไรเลยครับ
อ๋อเป็นคงจริงเป็นแขกมาลกน้ำสัง
เป็นคงจริงเหรอครับ
เป็นคงจริง
นี่
นี่
เขาไม่ได้ครับ
ทำไมเข้าไม่ได้
องค์หญิงให้สั่งมารับแขกพระเจ้าค่ะ
คงจริงก็เป็นแขกไง
แขกยังไงมึงเป็นคงจริงเป็นแขกที่ไหน
กูมาลบน้ำสังไม่ใช่หมายถึงเชื่อชักกู
มึง อ๋อ
มึงนี่โง่จำกูได้ไหมอ่ะ จำได้ไหม
จำไม่ได้หรอก
เออเลน่าไม่ต้องเป็ก
อะไรเนี่ยนะครับ
ไอฮะ
อะไรอ่ะ
ผ้าเช็ดปัก
โหคุณนึกว่าผ้าปูที่นอน
อ่ะมันก็ต้องมีเช็ดปักกันหน่อย
นี่
ฮะ
มาคนเดียวเหรอ
มาคงเลียวเนี่ยอยากจะเล่าอะไรให้ฟังแล้วกงออกอ้างตังใจเติงมาไกลแล้วเกิง
เล่าอะไร
อีตองมานี่นะมากระเตี่ยสองคงนั่งเรือสำเภามา
มาจากจีนเนี่ยนะ
มาจากจริงเลยนั่งเรือสำเภามาอีตองมาลอยเรือมาตุ้มป่องตุ้มป่องตุ้มป่อง อีตองมานะมีเสือผึ่งหมองใบอ่ะ
เหรอมีเสื้อผืนกับหมอนใบเดียวเนี่ยนะ
เออ
แล้ว
ตองเนี้ยอ้วเสือใบแล้วอ่ะ
โอ้โหร่ำรวยมหาศาล
เสือหายเหลือแต่หมอง <laughs> ไม่เหลืออะไรเลย
แล้วมึงจะคุยทำไม
นี่ไม่อยากจะคุยมากนะตอนที่อาเตียเนี่ยเข้ามาอยู่เมืองไทยไปทำงานนะแบกข้าวสารอ่ะแบกข้าวสาร
ทำไม โอ้โห แบกข้าวสารเลย
เดือนหนึ่งเนี่ย วังละกระสอบเลยเดือนแรกอ่ะ
วันละกระสอบ
ไม่อยากคุยเลยพอเข้าเดือนที่สองนะอาเตียอ้วนนะแบกวังละสองกระสอบเลย
โหแข็งแรงเนาะ ทำไม โอ้โห
วังที่สามนะแบกวังละสามกระสอบตอนนี้อาเตียอ้วนเสียไปแล้ว
โอ้ยไม่ต้องแบกข้าวสารแล้วร่ำรวยแล้วใช่ไหม
<laughs> ตายตั้งแต่กระสอบแรกแล้วพ่อมึงยังอยู่อีกเหรอแบกซะก็หนักนางอ่ะ
แล้วมึงจะคุยทำไมเนี่ย
อุ้ยตรงนี้พ่อแม่อ้วนนะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอ่ะ
เอ้าแล้วพ่อแม่ไปไหนล่ะ
พ่อแม่อ้วนนะแยกกันตาย
เฮ้ยเมื่อตะกี้พูดอะไรว่าหูไม่ค่อยได้ยินพ่อแม่ไปไหนนะ
เป็นอะไรหีหลังเหรอ
เออ
อะไรคือหีลังอ่ะ
เอ้าหูตึงไง
หูตึงอ่ะของจริงอ่ะหีหลังหูตึง
หีหลังเออ
แล้วถ้าหูไม่ตึงล่ะ
เอ้า
ก็หีไม่ได้หลังไง
เฮ้ยแล้วถ้าหูเป็นน้ำหนวกล่ะ
หีแฉะ
เฮ้ย
จะถามทำไมเนี่ย
เริ่มเลอะเทอะไปใหญ่แล้ว
พ่อกับแม่อ้วนไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
เป็นไร
ตรงเนี้ยพ่อกับแม่อ้วนแยกกันตาย
โอ้ ยักกังนางยังเนี่ย
นางแล้ว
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 เดี๋ยวสงสัยแยกไอ้ท่าไหนเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย
มึงจะบ้าเหรอ หมายความว่ายังไงไอ้นี่ดารามกตกกระเป็ด
นี่พูดอย่างนี้หมายความว่าไงพูดชัดๆดิ
พูดอะไรไม่เข้าใจ
กูจะแปลเป็นไทยให้เลยแล้วกัน
เออ
แยกกันตาย
โอ้
ไม่ได้ตายด้วยกันพ่อกูหน้าตายอยู่สมุทรสาครแล้วแม่กูตายสุโขทัยแยกกันตายตายละคงละจังหวัด
โล่ง เออ เออ โล่งอกไปที
เน่
ทำไม
มึงเข้าใจเหมือนกูไหมเนี่ย
กูเข้าใจ
กูก็
นี่มีชื่อด้วยนะ
เอ้า
ชื่ออะไร
ไม่ใช่ชื่อธรรมดาเรียกยักษ์มากเลยอ่ะ
ชื่ออะไร
ฮีเท่าหาย
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
อุบาทตายห่าเลยเวลาเดินเนี่ย
ชื่อกูอย่าคิดลึก
อ๋อ นี่
ทำไม
มองเห็นเธอนี่ นึกถึงตระกูลเลย
มึงมีตะกุงอ่ะ
อ้วก็เป็นของจริง
อ๋อมียากครบด้วยหน้าตา
โอ้โห
โอ้
ยัง
มันเป็นคนจีน
มึงเป็นของจริงอีกเหรอกูอยากจะเปลี่ยนเชื้อชาติแล้วกองมึงเป็นของจริงอีกเหรอ
กู อ้วเป็นคนจีนผสมกะเหรี่ย
ผสมกะเหรี่อุ้ยตายแล้ว
กะเหรี่ย
ไม่ใช่
กะเหรี่ยง
เออ
แม่กูเป็นกะเหรี่ยพ่อกูเป็นคนจีน
เออ
พ่ออ๋อพ่อมึงเป็นของจริงแม่งเป็นกะหรี่
เออกะเหรี่ยง
อ๋อกะเหรี่ยง
มึงเนี่ย
ฮะ
นี่เวลาคุยกับลือเนี่ยนะ
แหมชักภาษาชักมาแล้วเห็นกูพวกไหนแล้ว
โอ้โห
<laughs> อ ย
อ้วนนี่ชอบลือจริงๆเลย
อย่าเข้าใกล้กู
ทำไม
เดี๋ยวฟังเถาะหน้า
อยากกูไม่ถอให้จริงๆหรอก
มึงนี่รูปร่างมันคงมีอาวุธอาคมนะฟังไม่เข้าเนี่ย
นี่
ฮะ
ลือ
ทำไม
อ้วนอยากจะบอกลือนะ
จะบอกอะไรรีบๆพกมา
อ้วนนี่ชอบลือจริงๆเลย
ชอบเหรอ
ลือนะคุยทัวถลอกด้วย
ฮะ
มึงพูดอะไรของมึง
มึงพูดอะไรนะฟังกูละหี่หลังอีกแล้ว
ขออีกทีสิ
ก็ชอบลือคุยทะเลาะ
เฮ้ยมาหมายความว่าอะไรเดี๋ยวขอแตกอ๋อคุยใต้โลก
น่าแหละ
แล้วไปโล่งอกไปที
ตายแล้ว
นี่
อ๋อ
เราสองคนมาเป็นแฟนกันมั้ย
โอ๊ยทำไมพูดง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ยิ้มเลย
ถ้าลือมาเป็นแฟนอ้วนนะ
ทำไม
อ้วนจะให้ลือทุกอย่างเลย
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ย
ไม่ว่าบ้านว่ารถไม่ใช่อ้วนนี่คุยอยากโคโตนะ
โอ้โห
อ๋อ คุยใหญ่คงโต
โอ้โห
มึงเอาโหอะไร
นั่นแหละ
กูก็ควรจะหี่หลังว่ะ
ไม่ได้คุยอยากโคโต
แม่ ไม่ต้องย้ำมาก็เลย โอ้ไม่คุยกับมึงหรอก
ทำไม
คงอย่างมึงจะบอกอะไรให้นะคงอย่างกูมีแฟนแล้วถ้าพูดก็ไม่รู้เรื่องก็แยกกันตรงนี้เลย
โอเคนั่นแยกกันตรงนี้เลย
อะไรแยกกันตรงนี้
นั่นแหละกูไม่คุยกับมึง
กูใจหายนึกว่าจะชวนคุยตรงนี้โอ๊ยขอโทษขอโทษขอโทษ
กู ก็คิดไปด้วย
อ่ะก็ลืมกังไปกูไม่ได้มาคงเลียวกูมีน้องสาวพ่อกูไปมีเมียน้อยอยู่เมืองแขก
แน่
พ่อกูมีน้องเป็นแขก
แสดงว่าพ่อมึงทัวร์รอบโลกเลยใช่ไหม
พ่อกูเป็นคนธรรมดาที่ไหนขนาดตายมึงเดินสำเภานะ
เขาทำอะไร
ดงยิงตายไง
สมควรแล้ว
ยิบหายมีเมียทั่วขนาดนั้นน้องสาวของพี่
ไหน เอาน้องเข้า
ไหน
ออกมาแล้ว
มาสิ
ไปเชิญมาซิ
ยามลมโชยมา
เอามีเพลงมา
พาใจหน่วงหนัก
อันนี้ร้องให้ฟรีเลย
โอ้
ค
เพลงแขกิเลยเนี่ย
มีน้องเพลงด้วยมีร้องเพลงด้วยเพคะได้ยินเปล่า
ดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน ก่อนเคยอยู่เคียงกันเคยสุขเคย
พ่อชอบ
แขกมาแล้วเนี่ย
สันชิดชายชวนแต่ลมดับกลับหวนหนาวลมยังครวญรักไกลกัน
องค์หญิงไม่ลงมาเต้นเหรอคะ
คำ รำพัน
ได้สิฮะ
ฉันยังคงจำรักรักรัก
นะ
แน่เป็นไรเป็นไร
ใครฝากรักมาจำนั้น
เฮ้ยกูเคิร์ฟไปด้วยเลยเนี่ย
เอวลีจริงๆเลย
ก่อนเคยอยู่เคียงกายเคยสุขสดใสหัวใจพลัน
แม
คอยดูคืนวันเดือนเปลี่ยนพัน
่
องค์หญิงเอวลีนะคะ
เพียงมันคอย นอนยังละเมอ
โอ้โห
เธออยู่ คนใด
เต้นสวยซะด้วยเนี่ย
แม่
องค์หญิงยืนได้เหรอฮะยืนแล้วอ๋อนึกว่านั่งอยู่
แม่
โอ้โห
โอ้โหองค์หญิง
คนไหนคนไหนน้อง
ไหวหมองใสมาก
วอนลมจ้าพัดพาคู่รักของข้าคืน
น้องกู
จำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน
โอ้โหเหมือนแขกเลยเพคะ โอ้โห
ลาลาลา ลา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  อยู่แห่งไหนหรือลืมคู่ใจคนเก่าก่อน
มาได้ปลิวปลิวว้าว
ลมยังคงครวญพาปวนปันหนาวหนาวหนาวเงาก่อนนั้นฉันเคียงนอน
แม่เต้นสวยจริงๆเลย
สวยแล้วเกิน
อกที่ป่องตะลมเคยสุขไปสิ ไปสิ
ไปสิ
พ่อเป็นแขกเหมือนกันพ่องามและกอกเพคะ ชอบ จะมาเต้นต่อนะพวกมึงกูไปละ
เพชรน้อย กล้าทำแบบนี้เหรอ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
พระบิดา
น้อย
เจออีกแล้ว
หนีไม่พ้นเลยเนาะ
น้อย
ฉันนึกแล้วเชียว
พ่อขอโทษ
ว่าอีลำพึงมันจะต้องมาพาตัวเพชรน้อยออกไป เพชรน้อย ฉันจะให้เธอตัดสินใจเป็นครั้งสุดท้าย ว่าเธอจะเลือกใคร ระหว่างฉันกับอีลำพึง แต่ถ้าเธอเลือกอีลำพึง เพชรชลัดพ่อของแกตาย แต่ถ้าเธอเลือกพ่อ ก็ฆ่าอีลำพึงต่อหน้าฉันเดี๋ยวนี้
สุนทรี เธอมันบ้า น้อย
ตัดสินใจให้ดีนะพะยะค่ะนี่น้องสาวข้าของฉันนะพะยะค่ะพระองค์
ไม่นะลูก
สิ้น คำสั่ง ดังกระแส ร่างเหมือนถูกเล่ สิ้นฤทธิ์ หัวใจ จะปลิว ชีพจะปลิด เหมือนซ่อนพิษ มาแพง มือพี่ ถือดาบ แทนดอกกุหลาบ สีแด
ตัดสินใจเอาก็แล้วกัน
ง
ความรัก เคยรื่น เชิญชม ต้องกลับ มาคมใจคืน โอ้พ่อ สามชายที่เคยชื่น ทูมาทวงคืนเสียงแข็ง ถึงโลกจะแตก แปลกปลอม รักพี่ ไม่ยอม เปลี่ยนแปลง
ฆ่ามาเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นเพชรชลัดตาย
ฆ่าฉันซะเลยดีกว่า
อย่ามาปากดีนักเลย
สารนี
เหมือนฟ้า สุธาทลาลม
ไม่นะลูกนะ
ลงมาถล่ม โสรส มันเงียบเหงา เศร้าสลด เหมือนคนที่หมด เรี่ยวแรง จะขอ เป็นมัจจุราช ที่พิฆาต เข็นฆ่า
นั่งลงเดี๋ยวนี้
ทั้งที่ใจ ไม่ปรารถนา ต้องฝืนอุราง เหี่ยวแห้ง ยอมสวมใส่ หัวใจสัตว์ เป็นเพชรฆาต จำแรง
ตัดใจให้มันดีๆนะพี่ยะค่ะนี่ก็ลำพึงน้องสาวก็หม่อมฉัน
ฆ่ามันเดี๋ยวนี้
เพชรน้อย ใจหายหมดเลย
ไม่นะลูกโซลนี่ เธอมันบ้า
ฆ่ามันฉันบอกให้ฆ่ามัน เก็บไปลำพึงบ้างแล้ว
คนที่มันจะตาย มันไม่ใช่ลำพึงหรอก แต่มันเป็น
ฆ่ามันเดี๋ยวนี้
โสรณีต่างหากล่ะ
ฆ่ามัน
น้อง